ขอชื่นชมทางซอแอนอรดี แล้วก็ทางบอสบอยศิริชัยนะคะคุณผู้ชมขาเพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะได้ร่วมทำบุญอีกแล้วเนาะการที่ทางบอสบอยแล้วก็ทางซอแอนเนี่ยได้ทำบุญเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะปิดฤดูกาลหรือแม้กระทั่งตอนทำงานตอนเปิดฤดูกาลอยู่เนี่ยเราจะเห็นทางบอสบอยเนี่ยทำบุญมาเรื่อยๆเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นวัดนั้นวัดนี้นะคะมีร่วมทำบุญตลอดเลยค่ะล่าสุดนี้นะคะก็มอบเงินให้กับโรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยทางน้องเพชรน้องพลอยนะคะตัวแทนคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะส่งต่อความดีนะคะมอบทุน สามหมื่นห้าพัน บาทให้โรงพยาบาลซำสูงค่ะคุณผู้ชมในวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะอีกหนึ่งภาพความประทับใจเมื่อทางน้องเพชรน้องพลอยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อ่าทางคุณพ่อคุณแม่นะคะพร้อมด้วยยายแตนนะคะแล้วก็คุณตาเล่เนาะเดินทางไปมอบเงินบริจาคจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะให้กับโรงพยาบาลซำสูงนะคะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อสนับสนุนการทำนุบำรุงและพัฒนาการให้บริการทางการแพทย์นะคะในการนี้นะคะทางพี่สจอู๊ดเนาะแล้วก็พี่เหมียวภรรยาซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะพร้อมครอบครัวได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบริจาคครั้งนี้ค่ะโดยมีทางซอแอนแล้วก็ทางบอสบอยนะคะกล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านผ่านกลุ่มแฟนคลับนะคะบอกว่าขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ห้างร้านเจ้าภาพและแฟนคลับที่อยู่ด้วยกันมาทุก อี พี ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยและขอสาธุบุญร่วมกันจากใจนะคะอ่านี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าสาธุเอาบุญร่วมกันเนาะคุณผู้ชมเนาะงานนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับนะคะที่อ่ามีคนเข้ามาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอ่าผู้ที่มีจิตใจดีมากจริงๆนะคะเดี๋ยวก็มอบทุนให้กับวัดโรงพยาบาลหรืออ่าผู้ด้อยโอกาสต่างๆนานาเนาะคุณผู้ชมเนาะมีโอกาสก็แวะเวียนทำบุญอยู่เสมอเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเนาะครั้งนี้นะคะถึงทางบอสกับซอไม่ได้ไปเองแต่ก็อ่าให้ตัวแทนไปนะคะก็คือทางลูกสาวเนาะคุณผู้ชมเนาะเป็นน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็คุณตาคุณยายนะคะที่มีโอกาสได้ร่วมทางไปมอบเงินสนับสนุนนี้เนาะคุณผู้ชมที่โรงพยาบาลซำสูงจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะถือว่าก็เป็นบ้านของซอแอนเนาะซำสูงจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะก็ถือว่าอนุโมทนาสาธุกับบุญครั้งนี้ด้วยแล้วกันค่ะถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะบุญการมอบทุนให้กับโรงพยาบาลเนี่ยค่ะโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเขาขาดแคลนนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการแพทย์นะคะอุปกรณ์การแพทย์เตียงวีลแชร์หรือแม้กระทั่งสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มันจำเป็นเพราะว่าผู้ป่วยทุกวันนี้นะคะเยอะมากๆแทบจะล้นโรงพยาบาลเลยทีเดียวบางทีเตียงรองรับก็ไม่พอพื้นที่ก็ไม่พอนะคะบางคนเนี่ยเขาก็ต้องแบบเออนอนอยู่แบบแออัดนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะโรคภัยไข้เจ็บมันก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะคุณผู้ชมขาแล้วคนเฒ่าคนแก่นะคะก็เออเป็นโรคหลายๆหรือเป็นโรคอะไรที่ เยอะแยะไปหมดเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบ้างนะคะเป็นโรคของคนแก่บ้างโรคชราเนาะคุณผู้ชมเนาะหรือแม้กระทั่งหลายๆอย่างนะคะที่เราไม่คาดคิดนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ ต้องคลอดลูกอะไรแบบนี้ค่ะคือมันต้องใช้พื้นที่ของโรงพยาบาลทั้งหมดนะคะแล้วบุคลากรก็แทบจะน้อยนิดค่ะคุณผู้ชมค่ะบางทีนะคะอาจดูแลไม่ทันใจนะคะคนไข้ก็เริ่มบ่นแล้วนะคะเพราะว่ากว่าจะดูแลเสร็จต่อคนหนึ่งเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ไม่ใช่แบบแป๊บๆเดียวนะคะต้องแบบดูแลเยอะมากๆเลยนะคะแล้วพยาบาลเขาก็ไม่ได้มีเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วยิ่งโรงพยาบาลเล็กๆอ่ะมันแทบจะใช้เวลานานมากๆเพราะว่ากว่าจะดูแลคนไข้ได้หมดทุกคนคือคนไข้ล้นโรงพยาบาลเลยจริงไหมคะอ่าอันนี้นะคะก็ถือว่าขาดแคลนอยู่หลายโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะถ้าเป็นไปได้เนาะคงมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะมอบทุนให้กับโรงพยาบาลอีกหลายๆโรงพยาบาลค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณทางบอสกับซอเนาะที่มีโอกาสนะคะได้มอบทุนไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามแต่มันก็ดีหมดนะคะเมื่อเรามีจิตใจบริสุทธิ์ที่จะมอบให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคพัดลมเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นการมอบทุนนะคะสนับสนุนต่างๆนานานะคะมันก็คือช่วยสนับสนุนกันหมดเลยเนาะบางที่ถ้าขาดแคลนก็คือขาดแคลนจริงๆค่ะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆถือว่าได้บุญกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะคะรวมถึงแฟนคลับของ เอ บี ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ support นะคะทางบอสกับซอด้วยแล้วกันนะคะก็เป็นช่วงอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพักผ่อนเนาะเพราะว่าปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยล่าสุดนี้ก็พากันไป go inter แล้วนะคะก็คือไปเที่ยวนะคะไปหาความสุขเนาะคุณผู้ชมเนาะอยู่ที่อ่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะนี่นะคะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเนาะคุณผู้ชมเนาะ ก็เดินทางไปด้วยกันนะคะก็จะมีทางบอสกับซอนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีครอบครัวเนาะไปเป็นครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นวันที่พักผ่อนได้ดีมากๆเพราะว่าเราก็ทำงานมานานอ่ะคุณผู้ชมปีหนึ่งก็ทำงานเกือบตลอดทั้งปีเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลเราก็ต้องทำงานอยู่เหมือนกันดูแลกิจการอย่างอื่นไหนต้องเตรียมงานที่จะเปิดฤดูกาลอีกนะคะมันก็แทบจะไม่ได้พักพอมีเวลาพักเราก็ต้องเอาให้เต็มที่สักหน่อยนะคะครั้งนี้นะคะน้องเพชรน้องพลอยไม่ได้ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมครั้งหน้าอาจจะได้ไปก็ได้เนาะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออัปเดตอีกหนึ่งผลงานของซ้อแอนแล้วกันนะคะเป็นผลงานที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักนะคะไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะสำหรับผลงานเพลงบังเอิญมันได้ค่ะทำไมจินบอกว่าขออนุญาตอัปเดตนะคะเพราะว่าเป็นเพลงที่ดังต่อเนื่องเลยจริงๆไม่มีแผ่วนะคะตั้งแต่อ่าซีอ่าตั้งแต่ซิงเกิลนี้ออกมาเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่มีที่จะแบบว่ายอดวิวหยุดนิ่งเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นะคะยอดวิวของเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่สามสิบเจ็ดล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตของซอแอนที่ยอดวิวเยอะขนาดนี้ค่ะแล้วก็ไปกันต่อนะคะสำหรับ เพลงนี้นะคะคุณผู้ชมไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอนไม่ได้หยุดที่ สามสิบเจ็ด ล้านวิวแน่นอนค่ะเพราะว่ามันยังเป็นเป็นเพลงที่ฮิตแล้วก็สามารถฟังได้ตลอดทุกเพศทุกวัยก็สามารถฟังได้มันเป็นเพลงที่สนุกสนานแล้วก็ไม่ซีเรียสเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วฟังตอนไหนเนี่ยมันก็ happy มีความสุขนะคะไม่ว่าจะเปิดในรถเปิดที่ทำงานนะคะเปิดฟังแบบผ่อนคลายผ่อนคลายก็สามารถเปิดได้แล้วมันเป็นที่นิยมมากๆนะคะจนกลายเป็นเพลงฮิตติดกระแสเนาะกลายเป็นเพลงที่มียอดวิวสูงสุดที่ซอแอนเคยทำมาเลยก็แล้วกันนะคะเพลงอื่นๆเนี่ยว่ายอดวิวสูงแล้วเนาะบางอ่าบางเพลงเนี่ยคือแบบเออเราก็คิดว่ามันสูงแล้วนะแต่เพลงเนี้ยคือแบบ สามสิบเจ็ด ล้านวิวอะค่ะคุณผู้ชมคะไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันนานแล้วเนาะกับผลงานเพลงนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะยังไปต่อได้อีกนะคะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะคะอ่าถ้าเป็นจินเองจินก็คงภูมิใจในตัวเองเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support นะคะแล้วก็นะคะซอแอนก็คงออกมาขอบคุณแฟนคลับอยู่เหมือนกันนะคะที่คอย support กับผลงานเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะยังเป็นเพลงฮิตติดกระแสติดหูเลยทีเดียวนะคะไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจากที่ซอแอนเนี่ยเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วพอเพลงนี้นะคะปล่อยออกไปเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มีกระแสมากยิ่งขึ้นอีกค่ะไม่ว่าจะเป็นเหล่าอินฟูดาวลงดาราคือเขารู้จักกันหมดเลยเนาะเพลงนี้เนาะเรียกได้ว่าสมแล้วจริงๆที่ทำให้ซอแอนได้ร้องเพลงนี้ค่ะเดี๋ยวก็อัปเดตอีกหนึ่งผลงานของทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะสำหรับ อี พี สามนะคะผลงานโชว์ใหม่ตอบแทนกำลังใจอีกนะคะคุณผู้ชมสำหรับแขกรับเชิญพิเศษนะคะจะเป็นแม่ยิ้มสมฤดีแล้วก็แอมชนทิชานะคะพร้อมกับเปิดตัวพระเอกใหม่ใจเกินร้อยเล็กธนกิจเนาะพบกันได้เลยในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะอารอชมกันได้เลยนะคะเปิดตัวพระเอกใหม่แล้วก็พบกับศิลปินรับเชิญถึงสองท่านนะคะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะคะเพราะว่า อี พี ก่อนหน้านี้ก็สนุกมากๆนะคะคุณผู้ชมถ้าใครได้ดูจะยอมรับได้เลยว่าทำถึงจริงๆสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะคะรับรองว่าฤดูกาลหน้ายังไงก็พัวปังแน่นอนนะคะบอกเลยว่าทางหมอลำใจเกินร้อยเขาไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวังอยู่แล้วโดยเฉพาะทางบอสบอยศิริชัยไม่อยากทำให้แฟนคลับผิดหวังแล้วค่ะติดตามกันต่อในฤดูกาลที่สิบของหมอลำใจเกินร้อยนะคะว่าจะเป๊ะจะปังขนาดไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ